สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแปลงมันสำปะหลังผมนะฮะวันนี้ได้กลับมาที่บ้านแล้วครับ โอ้ไปรถไอ้มันนาซะ เกือบ2 อาทิตย์นะฮะ วันนี้ก็พามาดูครับมันนะฮะโอ้โห ตกใจนะไม่อยู่บ้านประมาณสัก10 กว่าวันนะครับโอ้โหดูมันผมนะฮะ นี่ฮะ แค่นี้แล้วแค่ผมเนี่ยนี่ฮะ แค่นี้เลยครับ คือโอ้โหไม่อยู่บ้านแล้ว10 วันนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยผมฉีดโอเบรอนไว้นะฮะ ก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่ามันผมนี่แดงเถือกหมดเลย ตอนนี้มันผมอะดูดิครับ เขียวบึดนะฮะ เขียวแล้วก็ โตไวด้วยนะฮะ ตอนนี้โอ้โหกลับมาโตไวพอดีได้โอกาสฝน ลินลินมานิดนึงครับ ไม่ถือว่าตกนะครับ บ้านผมไม่ถือว่าตกเยอะนะฮะ ก็มันก็ถอดยอดนะครับ แล้วก็โตเร็วนะฮะ ก็วันนี้ก็พามาดูครับสำรวจนะฮะแปลงมันสำปะหลังนะฮะ แปลงนี้เป็นแขกดำนะครับ เป็นมันแขกดำแปลงนี้เป็นมันแขกดำนะฮะดูนะฮะ มีบางคนบอกว่าส่องกับตัวเองครับไม่ส่องมันเลยอย่างเงี้ยผมก็วันนี้มาฮะ ให้ดูนะครับนะฮะ ก็ตกใจมันนิดนึงครับ เพราะว่ามาแล้วก็แบบว่าโอ้โห เขียวมากเลยมันเขียวมากเลยฮะ ได้น้ำไปด้วยนะครับ ผมฉีดไอ้น้ำหมักนะฮะน้ำหมักไปคู่กับ น้ำหมัก น้ำหมักคู่กับไอ้ โอเบรอนไปนะฮะน้ำหมักเนี่ยผมทำเองนะครับ ก็สูตรก็ หมักหมักไปครับ มีหลายอย่างฮะเพื่อท่านราคารองฮะเราก็ศึกษาเอานะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับว่ามันมีความ งามนะครับ ใบบานจากที่ว่า ไลกินนะครับ ดูข้างล่างข้างล่างนี้ครับ เดี๋ยวก้มนะฮะ ก้มหน่อยครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ นี่ครับรอยลายกินนะฮะแดงเถือกเหลืองนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้คือถอดใบมาเขียวชุ่มเลยฮะเนี่ย แล้วก็โต ตอนแรกผมไปแค่นี้เองนี่มาโอ้โห ยืดไวมากนะครับ ไม่ประมาณเกือบเกือบ2 อาทิตย์นะฮะเอ้ย โทษทีฮะประมาณ10 วันถึง2 อาทิตย์นะฮะที่ผมไปจากบ้านนะครับ ก็มาว่าโอ้โหมันโตมากเลยฮะดูครับ เขียวยกแปลงเห็นไหมฮะเดี๋ยว แยกปรับกล้องนะครับ มาเห็นไหม นะฮะก็ตกประมาณ เมตรกว่าแล้วครับสำหรับ มันสำปะหลังนะฮะวันนี้ผมก็พามาชมนะครับสำรวจ โรคนะฮะว่ามีโรคแมลงเยอะหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ มาดูกันนะครับ นี่ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งฮะที่โดนลายแดงลงกระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยฮะดูนะฮะ นี่ฮะ ใบใหม่ๆนี่ก็ไม่มีนะฮะใบเก่าก็คือว่าโดนกระหน่ำนะฮะ ไรแดงแทบจะไม่เหลืออยู่นะครับเพราะว่าใบบนเขียวปุ๊บหมดแล้วฮะ ถอดหมดแล้ว สังเกตดูในแปลงจะมีล่างๆมันจะ สีเหลืองใช่ไหมใบล่างๆมันจะสีเหลืองเนี่ยมันโดน ไรแดงครับ กินหมดเลย แล้วผมก็เอาโอเบรอนมาฉีดนะฮะ2เที่ยวครับ2เที่ยวนะฮะก็แทบจะหมดนะฮะ นะครับมันก็จะถอดนะครับจะสังเกตดูข้างล่างครับมันจะเหลืองๆข้างบนมันจะเขียว เพราะมันเพิ่งถอดนะครับวันนี้ก็ตกใจนิดนึงเหมือนกันนะครับว่าโหงามดีจังนะครับ ก็ผิดตานะฮะ ก็สำหรับไรแดงนะฮะถ้าเกิดว่าที่ไหนแรงๆครับก็เฝ้าระวังครับเอายาดีๆมาฉีดนะครับอย่าไปฉีดหลายรอบนะครับเลี้ยงให้มัน เขาเรียกอะไรอะไรแดงมันแก่ยาฮะหรือว่า มีการปรับตัวนะครับต่อต้านดีทีฮะมันก็ ฆ่ายากครับกำจัดยากฮะเราก็เอายาที่แรงๆดีๆฮะมาจัดการเลยทีสองทีให้อยู่ฮะ อย่าฉีดหลายรอบนะครับนะฮะ แต่วันนี้ก็เอาไว้ที่นี้ครับสำหรับ ยานะฮะที่ อยากให้ใช้ครับของดีๆกันนะครับถึงราคามันจะดูแพงแต่มันก็ใช้ปริมาณน้อยนะครับขวด 1,380 บาทนะฮะที่ผมซื้อมาที่บ้านนะฮะ ก็ผมใช้ฉีดแค่2เที่ยวครับหมด เพราะว่าของผม โดนไรแดงหนักฮะ ผมใช้โอเบรอนนะฮะจัดการนะ ครับ นั่นแหละโดนหนักครับเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ยตัวนี้เอาอยู่นะฮะนี่ฮะ ผมเลยที่มาสำรวจครับแล้วก็มันก็ได้น้ำไปก็ เริงดีมากครับเพราะว่าฝนก็ตกมานิดหน่อยนะครับ แต่ใช้คำว่าตกสิใช้คำว่าลินใช้คำว่า แบบ ฝนแบบว่านิดๆนะครับที่อื่นตกก็เยอะแต่ว่าผมไม่ตกนะฮะ วันก่อนในฝนหลวงโทรมาครับบอกว่าท่านต้องการน้ำอยู่ไหมครับต้องการครับผมตอบเลยผมต้องการนะครับฝนหลวงพิษณุโลกโทรมาถามนะครับ ก็ยังต้องการน้ำอยู่นะครับฝนที่บ้านผมยังไม่ได้ตกจริงจังเลยนะฮะ วันนี้พายุก็เข้าครับ นะฮะ ต้องการครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเพาะปลูกแล้วนะครับผมเพาะปลูกหมดแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่ให้น้ำผมตอนนี้ผมก็ลำบากนะฮะ เดี๋ยวเข้าหน้าฝนเลยครับ นี่ฮะ ก็ผมก็ได้คำตอบนะครับว่ามันที่นาครับมาไปดวนที่นากับมันที่ไร่เนี่ยดีกว่าก็มันที่ไร่ก็จะดีกว่านะครับถ้าเกิดใคร ที่แบบว่าอยู่บ้านไกลๆนาเหมือนผมเนี่ยอยู่ 40-50 โลที่ผมวิ่งไปทำนะครับที่ผมไปรดน้ำมาครับ ก็ คิดไปคิดมาค่าน้ำมันค่าซื้อน้ำค่าอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะก็ ต้นทุนที่สูงเหมือนกันครับรดน้ำหลายรอบครับเพราะว่ามันหน้าแล้งครับไม่มีฝนตกเลยนะครับ มันไม่มีฝนตกเลยนะฮะ มันก็เลยแบบว่า คิดว่าไปเช่า ถ้าเกิดใครจะทำเพิ่มนะฮะเหมือนผมนะฮะก็ไปเช่าไร่นะฮะปลูกมันปีดีกว่าครับ ปลูกก่อนฝนจะลงแบบเนี้ยนะฮะ โรคแมลงก็น้อยใช่ไหมฮะ นะฮะราคาก็ ถึงจะมีค่าเช่าเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า เรามีระยะเวลาครับในการปลูกครับนานทำให้ เราได้ผลผลิตที่สูงกว่าครับได้เปอร์เซ็นต์แป้งที่สูงกว่าครับเพราะว่าถึงมัน6 เดือนขุดได้ก็จริง แต่ว่า มันจะตายครับเมื่อวานนี้ดูก็โอ้โห เหลือง ก็รดน้ำเกือบเสร็จครับพอดีฝนลงก่อนครับพอดีสระแห้งพอดีครับซื้อเขา3,000เมื่อวานนี้ก็ดูดจบไปครับจับปลาจบไปครับได้กำไร ขายได้ 4,400 บาทนะฮะเมื่อวานนี้ครับสำหรับซื้อ สระเอาน้ำ 3,000 นะครับขายปลาได้ 4,400 บาทนะ แล้วใครที่ทำมันนานะครับถ้าไม่มีนาอยู่กับบ้านนะฮะแนะนำให้หาเช่าที่นะครับปลูกมันข้ามปีนะครับเพราะว่า เราจะต้องไม่ต้องมีค่าหยดน้ำนะครับเนี่ยที่สิ้นเปลืองนะฮะผมไปทีก็ ค่าน้ำมันคราวที่แล้วก็หมดไปประมาณ 5,000 บาทนะครับบวก ค่าอื่นๆก็ตกสัก 8-9,000 นะครับเพราะว่าจะมีค่าเดินทางไปมาไปมาอย่างเงี้ยครับค่ากินค่า เครื่องดื่มต่างๆนะครับนั่นฮะมันก็หมดหลายบาทครับค่าน้ำมันก็ 5,000 แล้วนะครับสำหรับค่าน้ำมันปั่นอย่างเดียวนะฮะไม่รวมค่าน้ำมัน รถยนต์ที่เราไปนะฮะแล้วอื่นๆอีกครับ ก็เลยว่ามาปลูกมันปีเนี่ยปลูกทิมไว้ครับเดี๋ยวเราข้ามปี ผลผลิต อื้อซ่าครับไม่จำเป็นครับ เราสู้ค่าน้ำมันหยดน้ำไม่ไหวฮะอันนี้ผมก็หยดนะแต่ว่าเป็นไฟฟ้าครับไฟฟ้า นะฮะวันนี้ก็พามาสำรวจนะครับแปลงมันอีกครั้งครับ สรุปยาที่ผมใช้กำจัดไรแดงที่แบบอยู่ๆหมัดๆเลยนะครับ โอเบรอนครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับกับไอ โอเบรอนนะฮะแต่ว่าของเขาดีจริงๆครับต้องยอมรับนะครับ ของเขาดีจริงๆนะฮะวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับผมกำลังพยายามสร้าง คลิปนะครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ แว็กซี่ฮะปลูกไว้นะครับวันนี้ว่าเป็นแบบไหนแล้วครับเดี๋ยววันนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม